ทำให้เราสมความปรารถ
พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ลำบทที่สอง ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจริญพร
ติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สะ นิรุชันติ เตสังโฆ อัสสโม สุโข ปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรส
ในส่วนงานของมูลนิธิศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้ตระหนักถึงวาระสำคัญ
โต คติสุนาภัตตังสุมังคลังสุโม โตจะสุเยทังพระมจาริสุปตากินังกยานังนังทิวันทโนเอวังภวังวิจโย โห วิจยานสุจยมังทะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปฏินานิกา วันตาเท ปะทาทิ สุโพธิยา มะลังสุปาปาตังสุโมติ สุมันโนสุโม โต นังปะตาทินังมโนกัมมังกานิติเต ปะทาคิ ปะทังกินานิ
รับว่าโดยท่านสววงศ์สว่างพงพานิชภักดี
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
นะครับที่ท่านมา นะครับ <coughs> ร่วม
นะครับได้ทำพิธี
บุญกุศลกับทางมูลนิธินี้อยู่เป็นประจำ
ปล่อยผมนะครับ หรือว่าปลงผมเพื่อที่จะบวชเป็นนาคนะครับ
นะครับและก็หลายๆท่าน
ในการที่จะ
หลายๆคน นะคร ที่
เฉลิมฉลองให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบ
มาร่วมกัน นะ ในวันนี้แล้วก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะพี่น้อง
ในวันที่ ยี่สิบแปดนี้นะครับ และก็ทางศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะครับได้
หลังจาก นะครับหลังจากวันพรุ่งนี้ไป
มีพิธีงานบวช จัดเป็นโครงการ
นะครับหลังจากวันพรุ่งนี้ไปหลังจากที่เราได้บวช
ส่งเสริมพุทธศาสนานะครับ เลยมีพิธีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
พระกันเสร็จแล้วในวันพรุ่งนี้นะ
จนกระทั่งถึงวันที่ สิบสอง
เราจะลืมนะครับว่ามูลนิธิเราจะมีการใส่บาตรพระ
สิงหาคม นะครับเรียกว่า บวช วันพ่อนะครับ
นะครับพระนวกะที่อุปสมบทใหม่กันทุกวันนะพี่น้อง
จนกระทั่งปฏิบัติธรรมจนกระทั่งถึงวันย่าเลยนะครับ วันที่สิบสอง สิงหาคม
นะครับเราจะมีการใส่บาตร
นะครับก็กราบเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
พระที่อุปสมบทใหม่กันทุกวันตั้งแต่วันมะรืนนี้เป็นต้นไป
ในวันที่ ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้เป็นวัน เฉลิมพระเกียรตินะครับ
นะครับตั้งแต่วัน
กับในหลวงรัชกาลที่สิบ นะครับจนกระทั่งถึง
คงจะเป็นวันวันจันทร์นะใช่ไหม
วันที่สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่
เออเออวันนี้
นะครับ ของพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับก็อยากจะ
วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันจันทร์วันอังคาร
กราบเรียนพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับ
นะครับตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไป
ทำบุญทำกุศล
นะครับเราก็จะมีการใส่บาตร
นะครับเฉลิมฉลองในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา
ทุกวันนะครับกับพระหมู่ใหญ่
นะครับ โดยยังมีเวลานะครับท่านที่อยากจะบวชนะครับ
นะครับพระบวชใหม่แล้วก็พระพี่เลี้ยง
ให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ
รวมแล้วก็
ก็จะมีเวลายังเหลือเวลาที่จะเข้ามาบวชร่วมกันได้
ร้อยกว่ารูปเลยครับ เนาะ รวมแล้วก็ ร้อยกว่ารูป
นะครับ โดยเริ่ม
ฉะนั้นท่านใดมีจิตศรัทธานะ
บวช นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด
การรถหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ช่วยขยับรถให้เขาด้วยนะครับ
ถึงวันที่สิบสองยี่สิบแปดกรกฎาคมถึงสิบสองสิงหาคมนะครับ ก็เพื่อ
รถหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
ทนุบำรุงส่งเสริมพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่เคียงคู่
นะครับ อย่าลืมนะครับว่า
พระศาสนาห้าพัน ปีนะครับ
วัน
ก็อยากให้พี่น้องคนไทยนะครับ
อังคารนะครับเป็นต้นไปเราก็จะมีการใส่บาตร
เรามี สถาบันหลัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
นะครับพระบวชใหม่ท่านใด
นะครับวันนี้
ที่มีจิตศรัทธา
นะครับได้มีโอกาสเวียนวน
อยากจะเป็นเจ้าภาพ
ครบรอบมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่
เออใครอยากจะเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร
ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้
ให้ทางมูลนิธิสักมื้อหนึ่งนี่
เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
นะ
เฉลิมฉลอง นะครับ ในวัน
เอาเอาใบนั้นให้ลุงใบ
เกิดในวันประสูติของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา
ถอดมือถอดมือใบนี้
นะครับก็กราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชน
มือเดียวมันถอดยาก
นะครับ
เออ
ได้ต่อยอดได้ร่วมบุญ
นะครับ ถ้าท่านจะเป็นเจ้าภาพอุปสมบทก็
ได้ทำบุญร่วมกันนะครับกราบขอบพระคุณครับ
เพียงแปดพัน บาทนะครับ